ผมเริ่มจากตัดหมอกก่อนเลย อันนี้แสงขาว อ่า อันนี้นะครับ ตัวดูโอนะครับผมจะสามารถสลับแสงได้นะครับ ก็คือค่าแสง สองพันห้าร้อย เค ก็จะเหลืองประมาณนี้นะครับสำหรับตัวตัดหมอกนะครับ ทีนี้เราจะให้ประสานไฟหน้านะครับผมที่เป็นตัว Philips Weather Vision ยู สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับผมขอประสานแสง อ่า พอประสานกันแล้วนะครับผมความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมครับ ขนาดฝนตกนะครับผมยังเห็นได้ชัดเลย สู้ฝน สู้หมอกสบายครับผมถ้าประสานแสงกับรุ่นนี้นะครับ สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ MWP AUTOPART นะครับผมแล้วก็ร้านในเครือของเรานะครับผม Shop Automotive นะครับผมแล้วก็รวมถึงร้านน้องใหม่ของเรานะครับผม Dragon Racing นะครับผมก็วันนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่หลังห้างดังย่านพระรามสองนะครับผมซึ่งที่เราใช้รีวิวกันเป็นประจำและสถานที่ณตอนนี้นะอันนี้ผมบอกนะวันนี้ผมจะไม่ลงจากรถนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักมากนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาลองไฟสองรุ่นด้วยกันนะครับ จะเป็นตัว Philips นะครับผม Weather Vision ยู สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ค่าแสง สามพันห้าร้อย เค นะครับผมอายุการใช้งาน หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมนสำหรับขั้ว เอช เจ็ด เป็นไฟต่ำนะครับผม หนึ่งพันหกร้อย ลูเมน ใช้กำลังไฟอยู่ที่ สิบหก วัตต์นะครับผมอ่ะทีนี้อีกรุ่นหนึ่งที่เราจะมาประสานแสงด้วยก็คือไฟตัดหมอกนะครับผมจะเป็นตัว Philips Duo นะครับผม Duo นะครับก็คือตัวเนี้ย Philips Duo เนี่ยนะครับจะให้แสงสองสีเลยก็คือค่าแสง สองพันห้าร้อย เค คือแสงเหลืองเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวแสงขาว หกพันห้าร้อย เค ซึ่งแสงจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมหลังจากประสานกันแล้วนะครับ ก็คลิปนี้เรามีคำตอบแต่ก่อนจะไปชมนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์คลิปให้ผมนิดนึงนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์ถูกใจเพจให้เราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันเราก็ไปกันได้เลยครับผมอ่าครับผมก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัวไฟตัดหมอกแสงเหลืองค่าแสง สองพันห้าร้อย เค ก่อนนะครับผมเริ่มจากตัดหมอกก่อนเลย อันนี้แสงขาว อ่า อันนี้นะครับ ตัวดูโอนะครับผมจะสามารถสลับแสงได้นะครับ ก็คือค่าแสง สองพันห้าร้อย เค ก็จะเหลืองประมาณนี้นะครับสำหรับตัวตัดหมอกนะครับ ทีนี้เราจะให้ประสานไฟหน้านะครับผมที่เป็นตัว Philips Weather Vision ยู สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับผมขอประสานแสง อ่า พอประสานกันแล้วนะครับผมความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมครับ ขนาดฝนตกนะครับผมยังเห็นได้ชัดเลย สู้ฝน สู้หมอกสบายครับผมถ้าประสานแสงกับรุ่นนี้นะครับ อ่า ถ้าสนใจนะครับผมสามารถทักแชทกับทางเราได้โดยตรงนะครับผมแอดไลน์ร้านเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลเบอร์ติดต่อเบอร์ติดต่อล้อม ไอ ดี ไลน์นะครับผมใต้คลิปนี้ให้นะครับ อ่า นี่นะครับ ความสว่างก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะขับรถไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็แพนกล้องให้ดูไปเรื่อยๆนะครับว่า ความสว่างจะประมาณไหนนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้นะครับเราก็เปิดไฟทั้งตัดหมอกค่าแสง สองพันห้าร้อย เค ให้แล้วนะครับแล้วก็ แสง นะครับผมของไฟหน้า เอช เจ็ด Weather Vision ยู สองห้าหนึ่งศูนย์ ให้แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวขอเป็นผสานไฟขาว ผสานตัว Duo หกพัน เค หกพันห้าร้อย เค นี่นะครับพอผสาน หกพันห้าร้อย เค แล้วนะครับเห็นไหมความต่างเนี่ยครับ เนี่ยครับถ้าดูจากกล้องนะนี่คือความต่างเลยนะ อ่ะแต่ขอปรับเป็นแสงเหลืองดีกว่าเพราะว่าเราต้องสู้ฝน อ่านี่นะครับ พอปรับเป็นแสงเหลืองคือจะสู้ฝนได้ดีกว่านะครับผมอ่าถ้าลูกค้าชอบแบบสองสีสองสไตล์นะครับ ตัดหมอกดูโอ ตัดตอบโจทย์ตอบทุกปัญหา สู้ฝนสู้หมอกได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราขับรถไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะแพนกล้องไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ เห็นได้ชัดเจนเลยครับผม นี่นะครับก็ความสว่างนะครับผมโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากเปิดผสานแสงกันแล้วนะครับสู้ฝนได้สู้หมอกได้คลิปนี้เรามีคำตอบนะครับผม สำหรับตัว เอช เจ็ด Weather Vision ยู สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับผม รุ่นนี้นะครับค่าแสงนะครับผมจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เค นะครับผม ระยะแสงที่ยิงไกลก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อายุการใช้งาน หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมง ใช้กำลังไฟสำหรับคู่ เอช เจ็ด อยู่ที่ สิบหก วัตต์นะครับ ความสว่าง หนึ่งพันหกร้อย ลูเมนโดยเฉลี่ยแล้วก็สำหรับตัว Duo นะครับ Duo เนี่ย ใช้กำลังไฟโดยประมาณนะครับผม ยี่สิบ วัตต์นะครับ ความสว่างเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูเมน นะครับไม่ว่าจะแสงเหลืองหรือแสงขาวนะครับผมอ่า และนี่ก็คือข้อดีของ การผสานแสงระหว่างไฟตัดหมอก Duo นะครับกับ Philips Weather Vision ยู สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับความสว่างทั้งหมดก็ ประมาณนี้นะครับ จาก MWP AUTOPART แล้วก็ร้านในเครือของเรา Top Automotive Dragon Racing ยังไงเราก็ขอฝากร้านใหม่เอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บาย